สวัสดีครับ วันนี้มาเจอกับพี่กีต้าร์อีกแล้วนะครับ วันนี้เราอยู่ในเกม สะติกวอเลกาซี่ นะครับ แปลว่าสงครามมนุษย์ยืดนะครับ จะมาสอนเล่นในโหมดการแข่งขัน จะมาสอนเล่นในโหมดการแข่งขันนะครับ นี่ ความยากเอ้ย เอาไปแล้วดิ ไม่เป็นไรครับ โอ้ มาแข่งกับใครเนี่ย ดาราไหม ไม่รู้นะครับ เอาเกรดไป พี่กีต้าร์มือเร็วมากเลยนะครับ ในการอัปเกรด จะใช้แต่ตัวใหญ่นะครับ เพราะว่าพี่กีต้าร์ได้ตัวใหญ่แล้วนะครับ นี่เลย 3จะไม่ใช่เล่นแค่ด่านนี้นะคะ จะเล่นให้จบเลยนะครับ ก่อนอื่นเราซื้อก่อน บังคับมันจะเร็วนะครับ ไม่ใช่ช้า สกินไม้มันจะลดราคานะครับ แถมเดินเร็วด้วยครับ 1 2 3 เอามา 8 ตัวนะครับ เขายังไม่บุกนะครับ คนต่างๆเราไม่รู้ว่านี้ ว่ายากหรือง่าย พี่กีต้าร์เคยแพ้คนนี้ไปก่อน แต่พี่กีต้าร์เอาคืนได้นะครับ พี่กีต้าร์มีความฉลาดนะครับ ใครแข่งกับพี่กีต้าร์คนนั้นกลัวนะครับ นี่ไง รูปปั้นต่างๆนะครับ ฐานไหม พี่กีต้าร์ว่ารูปปั้นนะครับ รูปปั้นต่างๆครับ มันจะมียักษ์หรือว่าอะไรนะครับ หรือธนูหรือซอสแว็กนะครับ เนี่ยนักดาบ จะไม่ใช่สียักษ์ ที่มาเนี่ยนะครับ เราต้องชนะก่อนนะครับ เราถึงจะได้มายักษ์นะครับ ที่ให้เราเลือกเพราะว่า ราคามันจะลดลงหรือบางทีนะครับ มันจะมีความพิเศษนะครับ พี่กีต้าร์เอาตัวใหญ่มันก็ช่วยลดราคาปกติ 350 นะครับ ถ้าเป็นสกินไม้ ไม่ใช่สิ 1,350 แต่ถ้าเกิดว่าไม่ใช่สกินไม้นะ 1,500 มันแพงเกินนะคะ พี่กีต้าร์ต้องเล่นผ่านนะครับ ต้องได้รับมงกุฎนะครับ เพื่อที่จะรับมงกุฎ อัปเกรดกระเป๋า นี่เลยคนเก็บแร่อุ๊ย พอแล้วนะครับ ได้เงินพอ แร่เต็มเลยนะครับ แต่แร่ถ้าเกิดว่าหมดนะครับ มันจะไปขุดของเขา แล้วเขาก็จะยิงเรานะครับ สวยมาก ซื้อสเปียร์ตันนะครับ นักขุด จริงๆเราต้องอัปเกรดกระเป๋านะครับ มันจะช้าขึ้นด้วย เงินก็จะเยอะขึ้นด้วย แต่ถ้าเราไม่อัปเกรดกระเป๋านะครับ มันจะได้100นะครับ ถ้าเต็ม แล้วกระเป๋าจะเร็วนะครับ มันจะเร็ว นะครับ กระเป๋าไม่ได้ช้าขนาดนี้หรอก จริงๆมันเร็วนะครับ ถ้าเกิดว่าเราอัปเกรดฮะ อะไร โอ้โห เอาคนเพิ่มเลือด ปฐมพยาบาลนะ คน ปฐมพยาบาลนะครับ บังคับก่อนนะครับ ตึก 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 คลิกก็เต็มแล้ว ถ้าเต็ม เราชนะนะครับ เฮ้ย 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 ยังไงก็กดไลค์ให้ด้วยนะครับ โอ๊ย เอาไปขายก่อนทำไม ไม่เป็นไร ไม่ต้องบังคับแล้วนะครับ อุ๊ย โอ้โห พ่อมด เราจะบังคับตัวหนึ่ง เพื่อไปกระทืบพื้น แต่ไม่ใช่กระทืบได้ตลอดนะครับ มาดูพี่กีตาร์นะ เนี่ย ต้องรอให้เวลาเนี้ย มันหมดก่อนนะครับ ถึงจะกระทืบได้ไหม จุดอ่อนไฟ ธนูไฟ แปลว่าธนูไฟมาถึงแล้วนะครับ พี่กีตาร์แปลได้ อุ๊ย ของเราโดนไหม ไม่โดน งั้นตูมเลย นี่กระทืบ เพื่อมันจะเจ็บไปแถวยาวเลยนะครับ ไม่ใช่ damage มันจะแรงขึ้น damage มันก็เท่าๆกันนะครับ เราต้องบังคับเท่านั้นถึงจะกระทืบพื้น ถ้าเราไม่บังคับมันก็จะไม่กระทืบพื้นนะครับ โอ้ นี่ เป็นไง ความโหดมันโหดเกิน เฮ้ยสเปียร์ต้อนตาย ดำเนินการต่อนะครับ จบไป6 นาทีนะครับ เราจะได้แข่งกับคนขับเครื่องบินนะครับ คุณยาย เอาโจรได้ไงนะครับแข่งกับโจรมันยากมากเลยนะครับ คุณยายก็ยังชนะได้คุณยายหรือเปล่า อันนี้พี่กีต้าร์รู้วิธีอัปเกรดเพราะเขาจะเอานักดาบมาเลยนะครับแต่พี่กีต้าร์อันนี้ในโหมดนี้พี่กีต้าร์จะเอานักดาบ4พอ นะครับ เราจะได้แข่งกับคนขับเครื่องบินหรือเปล่าหรือเฮลิคอปเตอร์ พี่กีต้าร์ว่าเครื่องบินนะครับ หรือคนขับเฮลิคอปเตอร์ก็ไม่รู้ครับ เขาต้องบังคับ เขาต้องบังคับ คนขุดแร่ด้วยครับไม่รู้ว่าชื่ออะไรครับ แต่ที่รู้เราฆ่าเขาไปก่อนเราจะไม่ทำฐานของเขาพังนะครับเราจะยังไม่ตีฐาน เราจะตีคนขุดแร่ไปก่อนนะครับ แล้วทีนี้ก็กลับ ก่อนเดี๋ยวโดนยิง ซื้อได้2ตัวเลยแหละครับ เขาจะมาไหมเฮ้ยมาแล้ว เรียบร้อยเสร็จเรา โอ้โห เดี๋ยวพี่กีต้าร์จะมาสอนเล่นเกมคุณยายแกรนนี่นะครับ แต่ไม่มีคุณยายแกรนนี่นะคะพี่กีต้าร์ถึงจะเล่นได้ แต่คุณยายสายจู่พี่กีต้าร์เล่นได้อู้พอดีเลยยักษ์ครับ ยักษ์ครับอย่าคิดว่าผมกลัวผมไม่แดดเทอร์โฟสแดดเทอร์โฟสไหมไม่รู้นะครับ เอายักษ์ปีศาจเลยแหละครับ เขา ให้นักดาบของเราไปพักสัก8เลือดก่อนครับ8เลือดเอง8ไม่ใช่สิ ให้มันเต็มแป๊บเดียวแป๊บเดียวมากเลยนะครับโอ้ไม่ใช่แป๊บเดียว เอง โอ้ attack นะครับ attack โจมตี อ๋อจุดอ่อนไฟเออร์ เขาได้ค้อนตัวใหญ่ โคนกรงขังไหม อ๋อจุดอ่อนไฟเออร์ ทำไมหลายคนชอบใช้อันนี้จังแต่พี่กีต้าร์ใช้พี่กีต้าร์จะไม่ใช้นะคะถ้าเขามาบุกบ้านพี่พี่กีต้าร์ก็จะยอมแพ้ไปเลย ทำไมเขาต้องใช้อาวุธด้วยพี่กีต้าร์ไม่เห็นต้องใช้อาวุธเลยนะครับ ไม่ใช้เลเซอร์ด้วยนี่ เห็นหนึ่งไหมครับมงกุฎนะ ดูนะคะพี่กีต้าร์จะไม่ใช้อะไรแต่พี่กีต้าร์จะไม่ได้ซื้อของพี่กีต้าร์เอามาโชว์เฉยๆเนี่ยพี่กีต้าร์จะไม่ใช้นี่นะครับตรงสีขาวๆนี่คือตรงพี่กีต้าร์กดพี่กีต้าร์จะไม่ใช้ มันจะเป็นแบบเลเซอร์นะครับรูปปั้นมันจะยิงเลเซอร์รูปปั้น นี่ Attack มันจะสู้ไหวไหมนะครับมาลุ้นกัน แต่จริงๆเขาไม่ได้กระจอกนะครับคนนี้เขาเก่งมากๆเลย จริงๆคนนี้เขาเก่งมากๆเลยนะครับพี่เขาได้ค้อนยักษ์และพี่กีต้าร์ก็ได้ยักษ์นะครับ เนี่ยเราเหมือนกับว่าของเราเนี่ย ดูนะครับ อุ้ยทำไมเลื่อนไม่ได้เลย นี่นะครับ ฐาน มันดูเหมือนไม่ใช่ของเรานะครับ แต่จริงๆของเราเขาจะเห็นเป็นรูปปั้นยักษ์นะครับแต่เราไม่สามารถเห็นได้เราไม่รู้ว่าของเราเป็นยังไง เราต้องเลือกนะครับ นี่ โอ้โห12 นาทีแล้ว คนขับเครื่องบินจริงด้วยครับเครื่องบิน เราจะเอาคืนเขาให้ได้ เริ่มต้นด้วยทองจำนวนมากโอ้โหโชคดีมาก ทอง 10,000 บาทเลยนะครับมันคือเงินมันคือแร่10,000แร่เลยนะครับ 10,000 บาท ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด อุ้ยอัปเกรดให้เต็มสิตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด เอ้ยซื้อไปให้ครบ9แล้วทีนี้ก็ซื้อคนเก็บแร่เพิ่มมาเถอะ เพราะว่ารวม6บวก2เป็น8นะครับ6บวก2ก็จะกลายเป็น8 6บวก2ก็จะกลายเป็น8 6บวก2ก็จะกลายเป็น8 8 8 8 8 8 8เขาบังคับ เขาควบคุมนะครับควบคุมแปลว่าบังคับนั่นแหละอันเดียวกันนะครับ หลายคนคิดว่าไม่รู้ว่าจะบังคับทำไม ให้มันปล่อยเองแต่เพราะยักษ์มันจะหลบได้แล้ว มนุษย์ต่างๆนะคะมันจะหลบได้ อันนี้ที่ถ่ายของพี่กีตาร์นี่ ตีเฟสก่อน ตีเฟสไหม หรือว่าพี่กีตาร์ได้ยินผิดก็ไม่รู้นะคะ แต่นี่ไม่มีเสียงนะครับ เอาสิเปียต้อนด้วยนะครับ คนนี้เขาก็ยังใช้อาวุธนะครับ แต่เป็นอาวุธนี่นะครับธนูเยอะๆจุดอ่อนไฟเยอะนะครับที่มันมีธนูรัวๆครับธนูไฟเขาก็ยังใช้นะครับก็ใช้อาวุธ พี่กีตาร์ไม่เกรงกลัวนะครับไม่ใช่สิกลัวไม่เกรงกลัว กับเวทมนต์ พวกนี้ กิฟฟันใครกิฟฟันนะครับพี่กีตาร์ก็ยังไม่กลัวเลย อุ๊ย คนเก็บแร่ตาย เขามีแค่3เรามีตั้ง9อู้หูหูสเปียร์ต้นของเราตายแน่ โอ้ my god อะไรมันจะมาโหดขนาดนี้เนี่ย โอ้โหพอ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 เลยพอเลยทั้งหมดสเปียร์ต้นตายเราก็แค่ซื้อใหม่นึกว่าจะยาก นะครับ กระแทกพื้น อุ๊ยยักษ์ของเราตายแล้วเราก็ซื้อใหม่ รีชาร์จเร็วนะครับ ยังไงง่ายง่ายอะกับพิชิตหมาไม่ใช่สิง่าย เกี่ยวกับกล้วยเข้าป่าเลยครับ ง่ายมาก โอ้โห พี่กีต้าร์ก็จะได้รับมงกุฎนะครับ นะครับคนทั้งหมดก็ไม่มีผิด ก็ไม่ผิดแต่เขาก็ออกอยู่ดีนะคะไม่ได้มาแข่งขัน สรุปพี่กีต้าร์ก็ได้ชนะไปนะครับ ช่วยกดไลค์กันด้วยนะครับ ไม่กดไลค์ไม่ว่านะครับ แต่ขอให้เล่นเก่งก็พอนะครับ พี่กีต้าร์เปิดเสียงเพลงนี้ให้ดู